หลังจากที่ฝนตกรินมาค่ะทุกคน ความชุ่มชื่นก็เกิดมาอีกแล้วค่ะทุกคน ข้าวได้น้ำแบบฉ่ำๆนิดๆหน่อยๆพอให้ชื่นใจ ฝนตกรินริน ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่านะคะ 4 โมงจะ5 โมงแล้วฝนแบบเริ่มหยุดแล้วก็เลยได้ขี่รถกลับบ้าน ชมบรรยากาศข้างทางระหว่างเดินทางกลับบ้านคือวิวแบบสวยงามธรรมชาติคือแบบ มองไปทางไหนก็สดชื่นเนาะช่วงนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศสดชื่นบ้านไหนฝนตก มีปฏิสัมพันธ์กันหน่อยแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย อยู่ที่นี่ เขตของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ และเป็นชุมชนของตำบลผือใหญ่นะคะ ก็ขี่รถกลับบ้านทางนี้รถไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่าง บ้าน จาน กับ บ้านเดือนะคะ ตำบลหนองม้าเชื่อมต่อกับตำบลผือใหญ่เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย คือถนนดีทางลาดยาง ขี่รถสะดวกสบายไปไหนมาไหนราบรื่นปลอดภัยค่ะ ขับรถระมัดระวังด้วย ต้นไม้ใบหญ้าคือเขียว ทุ่งนาก็เขียว หญ้าบวกข้าวเขียวกว่าเดิมอีก <laughs> มีรถมาค่ะ ด้านหลังหนูแหม่มต้องขับรถดีๆ เดี๋ยวให้เขาไปก่อน เดี๋ยวเราต้องไป ตรงนู้นก่อน เพราะว่ารถค่อนข้างที่จะ กว้างอยู่พอสมควร มันจะสวนกันลำบากเนาะ แต่ที่จริงมันก็สวนกันได้แหละ แต่ก็กลัวมันจะฉิวเฉียดหลังคารถหนูแหม่มก็เลยให้เขาไปก่อนดีกว่า เพราะว่าเขารีบมั้ง นี่ ไปเลย ให้เขาไปก่อนเลยจ้า ไปแล้ว ตรงนี้เป็นหนองน้ำ เป็นหนองน้ำที่แบบว่าเขา ขุดแบบลึกมากค่ะ เก็บกักน้ำช่วงหน้าแล้งนะคะ ปะ เราไม่มีรถมาละ น้ำเยอะมากนะทุกคน เด็กๆระมัดระวังด้วย เพราะว่า เด็กเห็นน้ำก็ถูกกันกับน้ำมาก ชอบมาตกเบ็ด ชอบมาลักขโมยเล่นน้ำอะไรประมาณนี้ ผู้ใหญ่ผู้ปกครองก็ต้องดูแลบุตรหลานด้วยนะ เพราะว่าน้ำกับเด็กมันเป็นของคู่กัน ยิ่งถ้าแบบว่าเจอน้ำไหลแบบน้ำแบบ เยอะๆหน่อยก็อยากจะลงเล่นประมาณนี้ คืออันนี้คือขุดใหม่นะคะทุกคนนี่ขุดใหม่นะ ลึกมาก ตอนนั้นเห็นแบบว่าตอนนั้นที่มาถ่ายตอนช่วงหน้าแล้งแบบ รถแมคโครแบบสุดหัวมันรถแมคโครอ่ะเขาเรียกอะไรไอ้ตรงปากแมคโครมันอะนะ ลึกแล้วลึกอีกอ่ะ ก็คือแบบ ลึกแบบคูณ2อ่ะค่ะ แล้วก็อยู่ติดถนนด้วยนะ เวลาขับรถขับราอะไรตามกลางคืนอ่ะ มันไม่มีไฟส่องสว่างเนาะ มันก็จะแบบ มองไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่า เส้นนี้ยังไม่มีไฟส่องให้ระหว่างทางนะคะ แล้วไฟระหว่างถนนอ่ะยังไม่มี ก็เลยแบบเวลากลางคืนมันก็จะค่อนข้างมืดเนาะ พาทุกคนกลับบ้านค่ะ ตรงนี้มันเป็น ทางเชื่อมต่อระหว่างอบต.หนองม้ากับผือใหญ่ มันก็เลยเป็นทางคอนกรีต ตรงที่ผ่านมามันเป็น ทางราดยาง ส่วนตรงนี้มันเป็นทางคอนกรีต แล้วตรงข้างหน้านู้นก็มีรถมา แล้วมันก็เป็นทางราดยาง ไม่เข้าใจว่าเขา เอาไว้ทำไม ทำไมเขาไม่ราดให้มันหมด <laughs> โอ้ยคลุกคลัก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 กันเนี่ยนะ ขับรถมือเดียวอีพอยีไม่ค่อย ไปก่อน ขี่รถแบบ ชิลๆมาก เก็บภาพบรรยากาศช่วงนี้ไว้ อีกไม่นานเกินรอมันก็จะกลายเป็นสีเหลือง แล้วรถของเราก็ ทุลักทุเลมาก <laughs> เพราะว่ามันเป็นถนนคอนกรีตที่ขรุขระมาก โอ้ย งบประมาณปีนี้จะถึงตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่า <laughs> รู้แต่ว่า ซ่อมแซมให้หน่อยเถอะ ขี่รถยากเหลือเกิน มันเป็นทางล้อรถอยู่เลยก็มี อ้าว ผ่านไปตรงนี้ก็จะเป็นทางราดยาง ไม่ทราบว่าเขาทำไว้เพื่ออนุสรณ์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยเนาะ สั่นดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลย เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง เจอคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่าน มีปฏิสัมพันธ์กันไว้ดีที่สุดนะคะ AI ดันดีดี เพื่อนเขาว่ากันอย่างนั้น ว่าต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ